กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาระยองแล้วขึ้นล่องระวังระยองยะลาอย่ากินน้ำลำไยน้ำไหลยายไหลย้อยรถยากกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวเหี่ยวหวีเหี่ยวไปเหี่ยวหวีเหี่ยวมา เช้าฝัดผัดฟักเย็นฟัดฟักผัดผัดผักฟักขาวชามเขียวข้างขวาความเช้าชามขาวความค่ำควันคำชามขาวไก่หมูหมึกกุ้งหงอุ่นต้มตุ๋นอุ่นหมูหมึกกุ้งปลาเก๋าสู้ซ่าไปชัดเชิงเซามาเสาชิงช้ามาหายหมูหนีกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินตะเปิกกินตะเหงือกกินตะฟันฐานแบกปืนเบิกปูนบกตึกก่อนไปบกตึกแบกปืนไปเบิกปูนกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินน้ำมันกินตะเปิกติดตะเหงือกติดตะฟันทหารแบกปืนเบิกปูนช่างมันติดทั้งเหงือกติดตะฟันกินน้ำมันกินน้ำเผือก